สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดชัยภูมิ ให้บริการเงินกู้ยืมฉุกเฉิน เพื่อประกอบอาชีพสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ วงเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันและไม่เสียดอกเบี้ย ผ่อนชำระภายใน สอง ปี โดยปล่อยชำระหนี้ในปีแรก จุดที่หนึ่ง จุดคัดกรอง จุดที่สอง จุดตรวจเอกสาร จุดที่สาม จุดธุรกรรมสัญญา จุดที่สี่ เอกสารโอนเงิน
ห้าเมษาปีสองห้าหกสี่ถึงวันที่ห้ามีนาปีสองห้าหกหกเนาะครับจะเหลือสิบสองงวดงวดละแปดร้อยสี่สิบบาทเนาะครับผมอันนี้ผมทำตารางยี่สิบสี่งวดไว้ครับผมว่าถ้าแม่จ่ายเดือนละสี่ร้อยยี่สิบบาทเดือนสุดท้ายแม่จ่ายแค่สามร้อยหกสิบบาทเนาะ
รู้ได้มาจากทางใด
มาทางลูกสาวจ้า
ลูกสาวบอกติค่ะ
จ้า
คือเบิ่งใดมีความหวังบ่ว่า
จ้า มีความหวังจ้า
มีความหวังบ่วันนี้นี่พอผลมันออกแล้วเพิ่นเพิ่นแจ้งไปว่าแม่ได้ผ่านโครงการได้โครงการนี้แล้วแม่รู้สึกดีใจบ่คะ
จ้า จ้า รู้สึกดีใจ
อ๋อ ในวันนี้คุณพี่มาทำอะไรคะ
มาทำเรื่องกู้เงินโควิดค่ะ
อ๋อแล้วโครงการนี้คุณพี่ทราบมาจากไหนคะ
จากสื่อออนไลน์ค่ะ ทางโทรศัพท์
แล้วใครเป็นคนลงทะเบียนให้คะ
ลงทะเบียนเองค่ะ
อันนี้คุณพี่เป็นผู้ดูแลคนพิการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อยื่นในนามผู้ดูแลคนพิการเนาะเงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทเนี้ยอ่าคุณพี่จะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปลงทุนเกษตรค่ะ ปลูกผัก
ขอถามความรู้สึกนิดนึงเนาะพอว่ายื่นมาแล้วเราได้รับการพิจารณาเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะที่จะได้เงินตรงนี้มาลงทุนต่อ
แล้วก็ระยะเวลาในการยื่นนี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
สามสิบวันค่ะ
อ๋อก็ถือว่าไม่นานกำลังดีเนาะคะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ